คือทุกคนครับ คือ <laughs> เอ่อ คือก่อนที่เขาจะเข้ารายการนะครับ ผมอยากจะบอกว่า <laughs> เฮ้ยนี่มันเกม The Eye เวอร์ชันไหนวะเนี่ย เฮ้ย เกมอะไรวะ Black Eye โอ้โห เฮ้ย นี่ Black อะไรครับเนี่ย โอ้โห กะว่าจะหาดาวน์โหลดเวอร์ชันโอ้ย อะไรกัน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบางทีอาจจะเป็นเกม The Eye ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนสิ เออมันไม่แน่นะ เออ คือมันมันเวอร์ชันไหนอะ <laughs> เฮ้ย ผม คือผม เฮ้ย มันอาจจะใช่ก็ได้นะ เห็นไหม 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 เดี๋ยวกลับทาง เฮ้ย เกม เฮ้ย The Eye หรือ The Eye ลง mod หรือเปล่า ดูยังไงไม่น่าจะใช่ นี่ <laughs> เป็นเกมเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา มันเป็นใช่ The Eye ไหมเนี่ย โอ้ย รอบเมื่อกี้ก็โดนไอเนี่ยอีก โอ้โหย เออบางทีอาจจะสนุกก็ได้ครับ Black Eye ใช่ไหมเออ Black Eye เราผมหาแบบ คือผมพยายามหาเวอร์ชันที่มันเก่าที่สุดครับผม คืออะไรอะเวอร์ชันที่เก่าที่สุดก็คือ อุ้ย บางทีอาจจะน่าน่ากลัว น่ากลัวอุ้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ Black Eye ครับผม อุ้ย อะไรวะนะ เฮ้ย อะไรวะ หันหลังปั๊บไม่ เฮ้ย เอาวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดึงโอ้เสียงเสียงสุดเลย ตอนนี้เวลาตีหนึ่งครับทุกคนกับแบตห้าเปอร์เซ็นต์ดูที่ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน อากุญแจ โอ้เสียงมันหลอนมากเลยเลย โอ้โห แล้ว บรรยากาศแบบ กระตุกครับอย่างนี้ต้องมีอะไรซะแล้ว Help me please help me ช่วยฉันด้วย โอเคเราลงไปข้างล่างดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ย่อยนะ เห็นไหม อุ้ย อะไรล่ะน่ากลัวจังเลย หรือว่าเป็นตอนกลางวันวะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูหน่อย เอามันต้องกลางวันนี่หว่าใช่ป่าวะ ตอนกลางคืน แต่ว่ามันบั๊ก เฮ้ย มันมัน มัน เดี๋ยวต้องสำรวจไปเรื่อยๆสักหน่อย ก็เล่นได้เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้เกี่ยงอะไร แต่ว่ามัน มันไม่ใช่ The Eye เวอร์ชันเก่าอ่ะ ผมอุตส่าห์โอ้โห ตั้งใจมาก งั้นก็ คลิปหน้านะครับผม The Eye เวอร์ชันเก่า เราจะหาเวอร์ชันเก่าที่สุดนะครับ มาเล่นด้วย มาเล่นด้วย เอาแล้วเปิดยังไงเนี่ยกุญแจเหรอใช้กุญแจทำไมเรามีกล้วย เรามีกล้วยอ่ะ กล้วย กล้วยอุปกรณ์ reload เอาช็อต เอายิงด้วยด้วย เอา เก็บอะไร เฮ้ย บั๊กหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ได้เห็นเหมือนเห็นแวบๆโอ้โห โอ้โห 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 นี่นี่เกมผีจริงป่ะเนี่ย ทำไมมันดูมันไม่ไม่หลอนไม่อะไรเลย ผมสัมผัสได้ถึง สิ่งสิ่งนั้น <laughs> ว่ามันไม่หลอน นี่เกมผีจริงใช่ไหม มีประตูอื่นอีกไหม อ้าว แล้วอินวิสของเรา เฮ้ย หัวใจเต็มร้อยว่ะ แสดงว่าเราสุดยอดขนาดไหนเนี่ย เฮ้ย เสียงเริ่มมาทุกคน เสียงเริ่มมาแล้วครับ อันนี้คือสวิช สวิชอะไร อ่าเปิดไม่ได้ด้วยอ้าวสุดยอดไปเลย ในห้องนี้มีอะไรเนี่ย ทำไมมันดูไม่มีอะไร เฮ้ย อะไรความฝันอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม จริงๆกระซิบมาอย่างนั้นนะ แล้วเปิดประตูออกไม่ได้อะ คือเอาตรงๆผมก็ไม่ได้เล่นมาก่อนแล้วนะ ก็ดูได้จากสีฟ้าตรงตรงไอ้นั่นอะ ตรงหน้าก่อนเข้าเกม โดนหลอกแล้วยังก็มาโดนหลอกซ้ำซ้อนอีกนะครับผม อันนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยตรงนี้ นี่เป็นภาษาอะไรเนี่ย ฟังเสียง อ๋อ โอ้ผมว่าผม ผมว่าผมพอแค่นี้แหละ เฮ้ย เอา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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นตัว เฮ้ยเป็นตัวอะไรวะนะเฮ้ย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 อะไรลุง อะไรของลุงเนี่ย อะไรของลุงเนี่ย เอ้าเดี๋ยวต้องผมต้องออก ผมต้องทำยังไงเนี่ย ผมถึงจะผ่านเนี่ย ฮะ ลุง วัตนานี โกเดวาดานิสกะอ่า ไปไหนแล้วลุง เนาะ ผมไม่ได้รู้สึกหลอนอะไรกับเกม เฮ้ย เอาหายไปไหนแล้วลุง โอ้โห ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเผื่อใครสนใจ โอ้ย โดนหลอกแล้วก็ยังมาโดนหลอกอีกนะครับผม โดนหลอกซ้ำโดนหลอกซ้อนอีก สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป